สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันนะครับกับช่องยูทูบเกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่หนุ่มนะครับ ดาวรุ่งแววดีอนาคตไกลนะครับ ตัวนี้ เป็นไก่อายุเจ็ดเดือนนะครับ เป็นพม่าง่อน เตะเช็คแล้วสิบนาทีนะครับ แต่ว่าไม่มีคลิปให้ชมนะครับ สำหรับพี่น้องที่เชื่อสายตาของผมนะครับ ก็ เป็นไก่ เลียมดีครับ แข้งหน้าโยนตลอดตัวนี้นะ เป็นไก่เลียมดีเอาตัวรอดเก่งครับหาช่องตีเก่ง แข้งหน้าอยู่ตลอดหยุดเร็วแม่นคมครับ งอนได้ขางได้ ไก่ตอนนี้น้ำหนักสองกิโลห้านะครับลอยชนก็สองหกสองเจ็ดครับ ปีกก็ เป็นไก่ปีกล่องเส้นหนึ่งนะครับเป็นมีปีกเส้นเล็กนะครับ ข้างนี้ ข้างนี้เต็มนะครับ ไม่มีปัญหาต่อการชนนะครับ ไก่หนุ่มรอๆครับ ตัวนี้สำหรับพี่น้องที่ชอบนะครับก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์ พร้อมเบอร์โทรไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องยูทูบเกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับขอบคุณครับ